มาแล้วมาแล้วฝน ตกเฉย แล้วก็เงียบไปเลยนะครับ เอามาอีกรอบนึงครับผม มาตกลงมาตกลงมาฝนไม่เทลงมา มนุษย์อีเหม็นเกี่ยวเข็นเทวดา มาแล้วจ้ามาเลย ตกแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับผมขอบคุณนะครับที่รับชม ตกเฉย แล้วก็เงียบไปเลยนะครับ เอามาอีกรอบนึงครับผม ตกเฉย แล้วก็เงียบไปเลยนะครับ เอามาอีกรอบนึงครับผม เนี่ย ยากร ลงมาแล้วนะครับโคราชขณะนี้ ตกปรอยๆแล้วก็เงียบ ได้ยินเสียงไหมครับเพื่อนๆ มาแล้วจ้ามาเลย ตกแล้วนะครับ ตกปรอยๆแล้วก็เงียบ ได้ยินเสียงไหมครับเพื่อนๆ ตกปรอยๆแล้วก็เงียบ ได้ยินเสียงไหมครับเพื่อนๆ โคราชฝนตกแล้วนะครับในขณะโอเค เย็นเจี๊ยบไปเลยครับ ลงเม็ดแล้วจ้านะครับโคราช โคราชฝนตกแล้วนะครับในขณะ ตกแล้วครับผม ลงมาแล้วนะครับโคราชขณะนี้ ประมาณนี้ครับผมขอบคุณนะครับที่รับชม โอเค เย็นเจี๊ยบไปเลยครับ โอเคครับ ฝนน้ำอุดมสมบูรณ์มากนะครับผม โคราชฝนตกแล้วนะครับในขณะ ตกปรอยๆแล้วก็เงียบ ได้ยินเสียงไหมครับเพื่อนๆ โคราชฝนตกแล้วนะครับในขณะ ตกแล้วครับผม โคราชฝนตกแล้วนะครับในขณะโอเค เย็นเจี๊ยบไปเลยครับ มาแล้วมาแล้วฝน ตกแล้วครับผม มาแล้วจ้ามาเลย ตกแล้วนะครับ ตกแล้วครับผม ดินฟ้าอากาศแม่นยำมาก เตรียมเก็บผ้าเก็บผ่อนนะครับเพื่อนๆ มาแล้วมาแล้วฝน โอเคครับ ฝนน้ำอุดมสมบูรณ์มากนะครับผม ตกเฉย แล้วก็เงียบไปเลยนะครับ เอามาอีกรอบนึงครับผม ลงมาแล้วนะครับโคราชขนาดนี้ ตกเฉย แล้วก็เงียบไปเลยนะครับ เอามาอีกรอบนึงครับผม ตกเฉย แล้วก็เงียบไปเลยนะครับ เอามาอีกรอบนึงครับผม มาแล้วมาแล้วฝน ตกปรอยๆแล้วก็เงียบ ได้ยินเสียงไหมครับเพื่อนๆ ตกปรอยๆแล้วก็เงียบ ได้ยินเสียงไหมครับเพื่อนๆ มาแล้วจ้ามาเลย ตกแล้วนะครับ มาแล้วจ้ามาเลย ตกแล้วนะครับ ตก